เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมธัญธร ธนินวัฒนาธรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพเขตสามสิบในเขตบางแคและเขตภาษีเจริญจากพรรคก้าวไกลครับในวันนี้นะครับผมขออนุญาตอภิปรายรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานของกสทช.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับพาดหัวข่าวนะครับขอบคุณ ฐานเศรษฐกิจนะครับในปีที่ผ่านมาครับอลังการงานสร้างอาคารกสทช.แห่งใหม่นะครับเป็นคอมเพล็กซ์ที่ตั้งใจว่าจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับแต่ณวันนี้ครับท่านประธานครับเรากำลังเข้าสู่เดือนเก้าในวันพรุ่งนี้แล้วครับความคืบหน้าของโครงการยังไม่มีแนวโน้มว่าจะแล้วเสร็จแต่อย่างใดนะครับที่ดินจำนวน ยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับริมถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีครับตั้งอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงศูนย์ราชการนนทบุรี ซึ่งก็ชวนตั้งคำถามนะครับว่าเมื่อโครงการนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับท่านมีแผนอย่างไรกับสำนักงานปัจจุบันซึ่งตั้งอยู่ในซอยแปดถนนพหลโยธินในเขตพญาไทนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ มูลค่าโครงการของโครงการนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทนะครับ ซึ่งตั้งงบในปี หกหก ไป สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทคงเหลือผูกพันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเท่านั้นนะครับเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านจาก สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับซึ่งโครงการก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ในสไลด์ถัดไปนะครับเมื่อเราดูรายละเอียดงบงานก่อสร้างและงานออกแบบนะครับ สี่สิบสาม ล้านบาทนะครับ และส่วนของงานจ้างควบคุมควบคุมงานนะครับ เก้าสิบเจ็ด ล้านบาทซึ่งตั้งงบประมาณในปี หกหก ไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านนะครับเป็นงวดสุดท้ายนะครับรวมถึงงานออกแบบเพิ่มเติม สาม ล้านบาทซึ่งได้เบิกไปเรียบร้อยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สไลด์ถัดไปนะครับเป็นภาพณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งเป็นปีที่เดิมเรากำหนดให้ สถานที่แห่งนี้นะครับที่ทำการกสทช.แห่งใหม่สร้างเสร็จในปีนี้นะครับด้านหน้าโครงการนั้นได้มีการปิดทับวันสิ้นสุดของโครงการไปเรียบร้อยแล้วนะครับจึงอยากสอบถามท่านผู้ชี้แจงผ่านทางท่านประธานนะครับว่าจะมีแนวโน้มเปิดใช้โครงการนี้อย่างเต็มรูปแบบได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งผมคาดว่าท่านเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในกสทช.เองนะครับซึ่งต้องย้ายมาทำงานที่นี่ซึ่งค่อนข้างไกลจากที่เดิมก็คงอยากจะทราบประเด็นนี้นะครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรผ่านไปไปมาในบริเวณที่ก่อสร้างอยู่นะครับ เมื่อเรามาดูราคากลาง การจ้างงานนะครับในวงเงินหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับเราจะเห็นว่าเป็นค่าจ้างควบคุมงาน เจ็ดสิบเก้าจุดสองเก้า ล้านบาทนะครับดังที่ไฮไลท์อยู่เป็นสีเหลืองเอาไว้นะครับซึ่งจุดนี้นะครับผมขอตั้งข้อสังเกตนะครับในสไลด์ถัดไป ในการประกวดประกาศผู้ชนะการเสนอราคางานก่อสร้างควบคุมงานนะครับเรามีการคำนวณราคากลางนะครับณวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสอง ครับหนึ่งเดือนถัดมาครับประกาศงบประมาณและโครงการ สิบเอ็ด มีนาหกสอง ครับและอีกหนึ่งเดือนถัดมาครับวันที่ สิบเอ็ด เช่นกันเลยครับระยะเวลาห่างกันหนึ่งเดือนพอดีครับ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็เป็นเวลาที่ห่างกัน หนึ่ง เดือนพอดีในวันที่ สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นระเบียบของกสทช.เองนะครับ ในการจัดซื้อจัดจ้างก็เป็นได้นะครับ ในหน้าถัดไปนะครับ คุณสมบัติด้านผลงานของผู้เสนอราคาจ้างก่อสร้างอาคารกสทช.ในข้อ ห้าจุดสอง นะครับ มีกำหนดไว้ว่าโดยเป็นคู่สัญญาโดยตรงกับส่วนราชการ หน่วยงานตามกฎหมายด้วยระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่น หน่วยงานอื่นซึ่งมีกฎหมายบัญญัติในฐานะเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ หรือที่ขีดเส้นใต้นะครับ หรือหน่วยงานเอกชนที่สำนักงานกสทช.เชื่อถือ และสามารถตรวจสอบผลงานได้จริงนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับก็ต้องตั้งข้อสังเกตอีกนะครับว่าเราเอาเกณฑ์อะไรเป็นตัวชี้วัดนะครับ รวมถึงจะมี ผู้รับเหมาหน้าใหม่นะครับ เข้ามารับงานกสทช.ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ สไลด์ถัดไปครับ เมื่อเราเชื่อมโยงเกี่ยวกับผู้รับงานนะครับ การประกวดราคา เราขอเชื่อมโยงมาที่สื่อนะครับ ในด้านของการทำสื่อนะครับ ประกวดจ้างผลิตสื่อองค์ความรู้ เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคสื่อนะครับ ในข้อ สิบเอ็ด บอกไว้ว่าต้องมีผลงานการผลิตสื่อประเภทเดียวกันกับงานที่จ้าง โดยมีมูลค่าไม่น้อยกว่า สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ดูเป็นวงเงินที่อาจจะเยอะสักเล็กน้อยสำหรับผู้ผลิตสื่อรายเล็กนะครับ แต่นั่นยังไม่เท่ากับการประกวดจ้างผลิตสื่อออนไลน์ ให้ความรู้ปัญหาหลอกลวงทางอาชญากรรมเทคโนโลยี ซึ่งกำลังเป็นประเด็นในปัจจุบันนะครับ มีพี่น้องประชาชนโดนหลอกเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านได้กำหนดไว้ในการประกวดราคาครับ ข้อ สิบเอ็ด ว่าผู้ยื่นข้อเสนอต้องมีผลงานประเภทผลิตสื่อและเผยแพร่สื่อออนไลน์ โดยมีวงเงินมูลค่าวงเงินไม่น้อยกว่า สองล้านสองแสนบาทครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นวงเงินที่ค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน ก็ขอตั้งคำถามมาว่าอยากให้กสทช.มีการสนับสนุนสื่อรายเล็กให้เข้ามาผลิตผลงานสื่อมากกว่านี้นะครับ ในสไลด์สุดท้ายนะครับ ผมขอยกตัวอย่างจากของกสทช.นะครับ เป็น YouTube นะครับ ใน channel นี้นะครับ ท่านมีการอัปโหลดผลงานนะครับ ให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยนะครับ โดยขอชื่นชมครับ ท่านมีการนำอินฟลูเอนเซอร์และมี การอัปโหลดทำเป็น episode นะครับ เป็นตอนๆ ก็ทำให้ยอดผู้ติดตามก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ อยู่ที่หลักหมื่นเลย โดยท่านอัปโหลดจำนวนประมาณสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับก็ขอเสนอกสทช.ผ่านทางท่านประธานไปครับ น่าจะเป็นข้อดีนะครับ หากท่านได้นำผู้ผลิตสื่อรายเล็กมาอยู่ในกระบวนการผลิตได้มากขึ้น ทำให้สามารถอัปโหลดผลงานต่างๆ เข้าสู่วงการให้พี่น้องประชาชนได้เห็นได้ศึกษาหาความรู้จากการป้องกันตัวเองจากการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้มากขึ้นครับ ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก